สวัสดีครับก็เป็นเช้าของวันแข่งขันนะครับ ก็ เป็นวัน เสาร์นะครับเช้าวันเสาร์ เวลาประมาณ6 โมง นะครับ สภาพก็ เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ จะลงทะเบียนตอนประมาณ9 โมงถึง10 โมงนะครับ แต่กางเกงยังอยู่กับที่ร้านเลยเดี๋ยวเราจะไปเอากางเกงตอน8 โมง แล้วก็ ไปที่งานเลยนะครับ ไปที่เซ็นทรัลเลย นะ ลุยครับวันนี้ ก็ถึงงานแล้วนะครับ กับพี่นุ๊ก
เด็กซื้อของ
<laughs> คนทาสีคนทาสี เอาไปนั้นนี่
เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักตามเวลานะครับ เวลา 10 โมง
ดูนักกีฬา
ครึ่งนะครับ 10 โมงครึ่ง
ดูใบนักกีฬานะครับ
เหลือเวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ
เจอ โมเดล175
175ไง
175แต่ละคน คนโหดทั้งนั้น
ที่ตรงไหน
นะครับ โค้ชแบงค์มาเอง เมื่อกี้มานั่งแต่ไม่ได้ลงด้วยกัน
อะไร
เมื่อกี้เห็นมานั่งข้างหลังแต่ไม่ได้ลงด้วยกัน โชว์ซิกแพคหน่อย โชว์ไปหน่อยแล้วโชว์ซิกแพคหน่อย เท่ ครับตอนนี้ก็ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ส่วนสูงอยู่ที่175นะครับ คือพอเดทมามันลบมันเหลือ174นะครับ ซึ่งไอ้แฝดผมมันสูงกว่านะไอ้แฝดผมสูงประมาณ176เลย ครับแล้วก็น้ำหนักที่ชั่งได้นะครับ คือเมื่อวานชั่งได้74ตอนชีทแล้วก็อันนี้ชีทตอนเช้า แล้วก็ชีทตอนเย็นปีกคือเยอะมากเลย ก็น่าจะประมาณ76 77นะครับ แต่วันนี้นะครับขึ้นตาชั่งดูครับน้ำหนักอยู่ที่70นะครับ ก็ดีกว่างานไกลงามอยู่งานไกลงามน้ำหนักอยู่ที่67นะครับ ก็คือขาดไปตั้ง8กิโลส่วนนี้ขาด5กิโลก็มันเป็นงานเดทแบบเร่งด่วนนะไม่เอาแห้งมากนะครับ หมายเลขที่ได้ หมายเลข70ครับ เอาโอเคเดี๋ยวตอนนี้โหลดของโหลดอะไรไปเรื่อยๆก่อนมีไรซ์เค้กมีช็อกโกแลตแล้วก็มีเค้กอะไรต่างๆพี่แบงค์เอามาให้แต่กินไปแล้วแหละ ก็เดี๋ยวโหลดเพิ่มเติมเรื่อยๆ ตามครับ ตอนนี้นะครับโค้ชมาส่งของ
กินเรื่อยๆตาม
ให้ชีส ไวเค้กแล้วก็เนี่ย พวกของหวานนะครับที่มีน้ำตาลสูงมีครับ
เราไปกินข้าวก่อนมันยังไม่มีเลยเนาะตอนนี้
โอเคครับ
แล้วก็ส่งบล็อก
เดี๋ยวขอบคุณมากครับ ส่งของต่อแล้วนี่ วันนี้คุณนักกีฬากี่คนครับวันนี้ทุกคนในสุรินทร์ วันนี้ทุกคน
หากันตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
โอเคเดี๋ยว เริ่มโหลดต่อเลยนะครับ วันนี้โชคดีได้กินน้ำผึ้งสตรอเบอรี่
เอาเยอะไหมนี่
พอแล้วครับนิดหน่อยๆพอ โหลดของนักกีฬาโหลดของนะครับ เมื่อวานยังกินข้าวอกไก่อยู่เลย วันนี้ได้กินของดีๆเขาบ้างแล้ว ครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้เวทีนะครับมาดูถ้วย ครับมาดูให้เขานะครับไม่ได้มาดูให้ตัวเองหรอกนี่พาพี่มาดู นะครับ มีแต่บักเทพๆทั้งนั้นเลย
ดูถ้วยกับท่านี้
<laughs> คือมีแต่คนตึงๆเลยนะครับเมื่อกี้ นั่งอยู่ก็ มาทักมาอะไรตึงทั้งนั้นนะครับ น่ากลัวน่ากลัวแต่ผมขอหลบไปอยู่ในที่ของผมก่อนแล้วกันนะครับ ครับก็เหมือนเดิมครับทรงเดิมแต่รอบนี้เป็นพี่นุกเซ็ตให้
เดี๋ยวสักหน่อยอย่าเซ็ตด้วยนะ
กับน้อง เฮ้ยเด็กๆ ก็ตอนนี้ก็
พร้อมรอกินข้าว
รอรุ่นเพาะกายก่อนรอรุ่นเพาะกายเป็นรุ่นแอร์แข่งขันนะครับแล้วต่อไปก็เป็นรุ่นผมตอนนี้เบอร์ไปหมดแล้วนะครับ ยิ่งอยู่นานนะครับสภาพยิ่งแย่ลง นะครับต้องหาของโหลดลงเรื่อยๆ โอเค คอมแอร์3 รอบนะครับ สุดยอดมาก
ใส่ไปก่อนก็ว่ากัน
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว1 ใน 5แล้ว1 ใน 5แล้ว1 ใน 5
ก็ถึงคิวรุ่นผมนะครับ ก็เป็นรุ่น Men Physique Sport นะครับ ก็เป็นรุ่นโมเดลนั่นเอง ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทาสีนะครับ ก็ก่อนที่เราจะทาสีนะครับ เราก็ต้องมีนี่เลยกระดาษทิชชู่นะครับ มายัดไว้ตรงขอบกางเกงนะครับ เพื่อไม่ให้สีมันไปโดนกางเกง หรือบางคนอาจจะแบบว่าใส่สเตย์แล้วก็ทาสีเลยนะ พอถึงเวลาก็ใส่กางเกง แต่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ หลายๆคนเขาก็ใส่กางเกงก่อนแล้วคอยเอากระดาษทิชชู่ยัดนะครับ แล้วก็ทาสีไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลัง รอสีนะครับ สีหายตอนนี้ หาสีอยู่ โอ้โห ชุลมุนมากนะครับช่วงนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็หาสีเจอแล้วครับ ก็พี่แบงค์นะครับเป็นคนทาสีให้ผมนะครับ พี่แบงค์กับพี่นุกนะครับ ก็2คนนี้นะครับ ช่วยกันทาสีผม แล้วก็มี พี่ปริ้นอีกนะครับ ก็เป็น คนทาสีให้อีกคนนะครับ ก็เทคนิคการทาสีแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็จะโปะใส่มือนะครับ ถูใส่มือแล้วก็ถูใส่ผิวไปเลยนะครับ คือ feel แบบเราถูโลชั่นอย่างเงี้ยครับ แต่บางคนครับก็เนี่ยแต้มเป็นจุดๆนะครับ แบบที่พี่แบงค์กำลังทำกับผมเนี่ยครับ แต้มจุดๆให้ห่างแล้วก็คอยถูๆเอานะครับ ถามว่าต่างกันไหมก็ต่างกันตรงที่เวลาครับแค่นั้นแหละครับ ต่างกันตรงที่เวลา ถ้าใครเวลาน้อยแบบว่าใกล้ขึ้นเวทีแล้วทาสีไม่ทันก็โปะใส่มือถูรัวๆไปเลยนะครับ แบบโลชั่นนะครับ ส่วนถ้าใครแบบพอมีเวลานะครับ ก็แต้มๆเป็นจุดนะครับ เพื่อให้สีมันเกลี่ยๆเท่ากันนะครับ แต่ผลลัพธ์ออกมาก็ แทบไม่ต่างกันแล้วครับ ก็เราก็พยายามเกลี่ยสีให้มันเท่าๆกันอยู่แล้วนะครับ ก็มีเวลาในการทาสีเยอะขนาดไหนครับ ก็ให้ดูจากคนทาสีนะครับ มือหนึ่งนะครับ คุยโทรศัพท์อีกมือหนึ่งก็ถูๆสีไปนะครับ นี่ก็เป็นหุ่นที่ถูสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำไมมันถึงเงาขนาดนี้ครับ เพราะว่า เราได้ฉีดสเปรย์ oil ไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันเกิดความเงา
คงใจดี NJ Fitness หมายเลข 59 ครับ เดินออกมาเลยครับ 61ครับ62ครับ63 70ครับ หันไปที่ผู้ตัดสินที่7เลยนะครับนักกีฬายืนท่าเตรียมครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดครับ นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน
ตอนนี้ก็เข้ารอบชิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับติด1 ใน 5นะครับ ตอนนี้ โอ้เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ไม่แห้งเลยดูสภาพตัวเองละ แต่ก็โอเคอยู่นะ ได้ที่นอนแล้วตอนนี้นะครับนี่ นอนตรงนี้ มีพี่นุ๊กคุมข้าง น้องแทนคุมข้างนะครับ ดู พี่แบงค์ <laughs> แล้วเราก็นอนตรงนี้
ช้อปปิ้งร้านใส่ให้แก๊ปมาส่งด้วยถูกกว่า
กินตลอด แล้วเราก็นอนตรงนี้นะครับ พี่แบงค์ซื้อของกินอีกแล้วเหรอ พี่จะแข่งดูแต่พี่กินอะไรไปบ้างดู พี่จะแข่งนะครับแต่พี่กินอะไรไปบ้างก็ไม่รู้ โอเคครับถึงเวลาพักผ่อนของผมแล้วนะครับตอนนี้ขอตัวพักผ่อนก่อน บ๊ายบาย
NJ Fitness นักกีฬาขยับขึ้นมาเลยครับ นักกีฬายืนท่าเตรียมหันหน้าตรงส้นเท้าชิดครับ นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน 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 และนี่คือการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ sport physique ชายความสูงเกิน 175 เซนติเมตร The Showdown นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยครับ ผ่านไปอีกรุ่นแล้วนะครับเหลือเพียงรุ่นเดียวรุ่นสุดท้ายนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันรอบชิง แก่หมายเลข60 เกตุลินเนตรภักดีนาวเวโมทีน อันดับที่ 4 ได้แก่หมายเลข 63 พัสรภูมิบุญยมานนท์ชมรมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสจังหวัดนครปฐม อันดับ 3 ได้แก่หมายเลข 70 แก้วเก้าคงใจดี NJ Fitness
ครับตอนนี้ก็งานก็จบแล้วนะครับได้อันดับ ที่3เป็นไงแบงค์อันดับ3เป็นไงบ้าง โอเคป่ะ
โอเค
อันดับ3โอเคป่ะ
สบายบือ ต้องเติมลมยางรถสักหน่อย
ต้องเติมทำไม
หนักถ้วย
ต้องเติม
นี่น้ำหนัก
หนักถ้วย
เหลืออีกเท่าไหร่ 4-5 โล
ยังไม่มี ก็สภาพนี่ทำนองนี้ครับ ยังไม่แห้งมาก43วันไดเอทนะครับไดเอท43วัน ขนาดนี้ก็โอเคละ โอเคครับตอนนี้เพลียมากไม่ได้อัดคลิปตั้งแต่แรกนะครับก็ได้อันดับ3นะครับ ก็โอเคนะครับ โอเคอย่างที่ หวังไว้เลยขอแค่ติด1ใน5ก็โอเคแล้วสำหรับการไดเอท43วันนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็จะไปเที่ยวกินนะครับ ไปเที่ยวผาซ่อนแก้วนะครับวัดผาซ่อนแก้ว
เอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อน
แล้วก็
เราไปกินข้าวก่อน
เที่ยววัดผาซ่อนแก้วส่วนวันนี้อาบน้ำรีบกินข้าวก่อนนะครับนี่ รางวัลต้องขอบคุณพี่นุกเลยครับพี่นุกช่วยทาสีให้วันนี้เป็นพี่เลี้ยงผม ไม่งั้นไม่ไหวนะครับกีฬานี้ต้องมีพี่เลี้ยง เดี๋ยวอัดคลิปบอกเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่ามีรูปเยอะอยู่เดี๋ยวจะเอารูปมาอธิบายให้ฟังว่าอะไรยังไงอาจจะคลิปอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่เพราะว่ามันมีแต่รูปนะ น้ำเอาน้ำให้เรา โอเคครับเดี๋ยวขอเข้าไปอาบน้ำเตรียมไป หาอะไรกินก่อน โอเคนะครับก็ จบไปแล้วนะครับกับ งานแข่งขันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับกับงาน Thailand International Elite Physique Championship นะครับ ปี 2022 นะครับก็ อันดับที่ผมได้นะครับก็เป็น อันดับที่ 3 นะครับก็ ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ ถือว่าพอใจภูมิใจเลยครับใช้คำว่าภูมิใจได้เลยก็เพราะว่ามีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างพี่โฟเนี่ยพี่โฟเขาก็เตรียมตัวมาแบบดีมากคนนี้ยอมจริง นะครับแล้วก็มีพี่บิว คนที่แบบว่าแห้งมาตลอดคนนี้น่ากลัวคนนี้น่ากลัวมาก ส่วนอันดับ2ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นใคร ก็ การเตรียมตัวครั้งนี้ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปก่อนๆหน้าแล้วนะครับว่า ผมเตรียมตัวเพียงแค่43วันนะครับก็เพิ่งผ่าตัดเพิ่งอะไรเสร็จมานะครับแล้วก็พอ
ผ่าตัดแล้วก็ทิ้งระยะเวลามา1เดือนเริ่มเวทแบบไม่เจ็บไม่อะไรแล้วนะครับผมก็ ดูงานแข่ง นะครับ หางานแข่งก็เจองาน Thailand International Elite Physique Championship 2022 นะครับก็ เอาลงงานนี้เลยแล้วกันเซียนพอดีนะครับ อยากออกจากบ้านพอดีอยากไปเที่ยวอยากไปไหนพอดีมันเบื่อๆก็เลยดูวันว่าแข่งวันไหนวันที่6สิงหาคมซึ่งนับวันตอนนั้นอะได้43วันก็โอเค งานนี้แหละลงเลยก็เริ่มเลยครับ43วัน ก็ยังไม่เริ่มจริงๆหรอก43วันเอาจริงๆมันไปเริ่มวันที่ประมาณเกือบจะ20วันสุดท้ายถ้าคนที่ติดตามใน IG ผมจะเห็นนะว่าผมกินอะไรไปบ้างแต่ว่าผมจะเริ่มจริงจังตอนไหนถ้าคนที่ติดตามใน IG นะ <laughs> ก็ แต่ว่าพอใจไหมกับนี่พอใจมากนะครับกับอันดับที่3ภูมิใจมากก็คือตอนแรกคิดว่า จะไม่ติดซะแล้วนะครับเพราะมีแต่คนโหดๆแต่พอช่วง2วีคท้ายๆนะครับเรามาเร่งเครื่องเรามาเร่งรอบเรามาเข้มกับมันอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็สมกับที่ได้ที่3มานะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ อาจจะไม่มีอะไรมากก็จะเป็นแบบว่าการแข่งขันทั่วไปนะครับผมแทบไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยคลิปที่ผมตัดต่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับก็คือ คลิปจากน้องถ่ายมานะครับทำไมผมถึงไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรมันเหนื่อยนะครับแข่งจริงมันเหนื่อยพอเอาจริงๆเราจะจับกล้องมาถ่ายมาพูดมาอะไรเงี้ยเราก็พูดได้แค่ลงสตอรี่ IG แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยเลยความจริงคือผมหลับ มีรูปตอนหลับ ตากล้องถ่ายไม่ได้ความจริงคือหลับครับมันเพลียจริงๆครับกับการแข่งขันนะครับ น้ำก็ดื่มไม่ได้นะครับแรงก็แทบไม่มีเหลือ นะครับ โอ้เยอะแยะมากมาย อ่ะ ก็สรุปแล้วกันครับได้อันดับ3ครับในการแข่งขัน Challenge 43 Day Out นะครับ หรือ1เดือน13วัน นะครับในการเริ่มต้นที่จะแข่งขัน นะครับก็ จบไปที่อันดับที่3ก็ภูมิใจมากครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปเที่ยวขากลับนะครับระหว่างทาง จะพาไปดูอะไรนั้นก็ติดตามครับเป็นที่เที่ยวที่แบบ บรรยากาศดีมากนะครับน่าเที่ยวมาก ยังไงก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องไพเซอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ